พอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะ มันมีเหตุ เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะ พอพลอยหาความจริงพลอยก็พลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้องยุติก่อน พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆ พูดตรงๆว่าเราเราเราเสียใจเราอกหักเหมือนคนอกหักอะ คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะ แต่ว่าพลอยพลอยยังแบบใจมันแบบ <laughs> เออมันแบบเออไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆ ความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย พลอยให้ความสำคัญค่อนข้างสูง
ถามพลอยแต่ว่า
เกิดอะไรขึ้น
เออ
เอ่อ ก็เอ่อณณตอนนี้อย่างอย่างที่ที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ยเอ่อพลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อน มันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกัน จะต้องปรึกษากัน ก็ยังบอกเลยว่านะตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนละกันเรื่องนี้ แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
แบบที่ที่พลอยโพสต์เหมือนที่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก แบบ
ก็มัน
อกหักมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเราเราเสียใจเราอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใคร ใครเป็นคนที่มาเจอก่อน ที่แบบ เออ ประสบปัญหาก่อนเลยว่า เอย อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
เอ่อถ้าคะ
ไม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราเจอมาพร้อม ๆ กัน
เอ่อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องน้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็ ก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะพอพลอยหาความจริงพลอยก็พลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะ เพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอรินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกอะค่ะณณตอนมันอย่าไปเดากันเองก็คือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอะ
ค่ะ
ต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะ
ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังยังบอกได้แค่แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะเอ่อออกมาแถลงแน่นอนแต่ณณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
แล้ววัน อ่า แล้ววันนี้ยังได้พูดคุยกับทาง ผู้จัดการอดีตผู้จัดการ
คะ
เขามีติดต่อ
ไหมคะ
น้องโน้ตเหรอคะ
หรือว่ามีติดต่อ
ก็ ก็มีค่ะ ยังคุยกันอยู่ค่ะ ก็จะเป็น เขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอย จะโทรหาพลอย หรือว่าพลอยก็ยังมีการ text พูดคุยกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหม
คะ
อย่างอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมติเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุย่อะไรกันก่อนหน้านี้
เอ อ คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะ แต่ว่าพลอย พลอยยังแบบ
ยังไม่พร้อม
ใจ ใจมันแบบ <chuckles>
ยังอกหักอยู่
เออ มันแบบ เออ ไม่อยากร้องไห้อะ เอาตรง ๆ แต่ว่าก็คือ ก็ ก็เขาก็ text มา มี มีการขอทงขอโทษก็มี แต่ว่าอะไรที่มันถูกต้อง เราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
อืมเหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหมคะ
เขาไม่ ก็ถึงบอกไงว่า ณ ตอนนี้พูดได้แค่นี้เอง
เออ
เขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ มีค่ะ มีค่ะ แต่ว่าสิ่งที่พวกเราเห็นมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
กับกับ
ค่ะ
อย่างนี้ในอนาคตมันมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
ความ
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะ แบบเอาตรง ๆ ว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ย เรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์ เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะ แต่ในเรื่องของ ของหน้าที่การงานเนี่ย มันจำเป็นต้องยุติจริง ๆ ส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะคุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหม วันนี้พลอยตอบไม่ได้ มันให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังคุย พูดคุยกันไหม เราก็ยังพูดคุยกันอยู่ มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่ แต่แม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบมีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขา เพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบวันแรกเรา เรา เราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะ นึกออกแบบมันแบบ โอ้ ทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้ถึงบอกว่าเดี๋ยวพอเมื่อไหร่
อืมคือ อ่า เออ
เมื่อไหร่ เมื่อนั้นทุกคนก็จะออกมาพูด
แล้วตอน
แต่ใน
เพราะพลอย พลอยเป็นคนเดียว
นี้
พลอยพูดเอง พูดแทนทุกคนไม่ได้ค่ะ
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนบอกลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับบทสัมภาษณ์ที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
เท่าที่ได้คุยกัน
Hurt หนักนะ
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบ
สิ่งเขาโพสต์
แบบ
เขาก็ไม่ได้โพสต์อะไร hurt มากนะ มีแต่พลอยเนี่ย <chuckles> เขาก็เสียใจเนาะ แค่เสียใจแหละค่ะ น้องเขาก็ตกใจ เสียใจ
เอ่อ
พี่พลอยพี่พลอยเสียใจเสียเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยมีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะวันนี้มันไม่มี
แล้ว
แน่นอน
แล้ว
โอ๊ย แน่นอนค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้ว ก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อน แล้วก็พี่น้องอยู่ แต่เรื่องงานพลอยต้องยุติ แต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหาค่ะ
อืม
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเฮ้ยเราต้องมา
แล้ว
ที่จะต้องคุย
เกี่ยวพันกับเขาอยู่
คุยกันต่อ
คุยค้างกันไว้
อืม ตอนนี้เหรอคะ ก็มีนะคะ เขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลย ก็มีงานแบบค้างแบบ แบบเป็นละคร เป็นซีรีส์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็
ที่รับกันไว้
รายกงรายการ ใช่ ก็ส่ง เขาก็ส่งต่อให้ พลอยก็แบบสร้าง ไลน์ แอท แบบ เฌอมาลย์ Official อยู่ แต่ แต่ว่ายังเซตระบบไม่ ไม่ ไม่เสร็จ มันทำไม่เป็น
ก็คือตอนนี้ก็คือพี่บอยดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตชีวิตหลังจากนี้ของพี่พลอยจะเป็นยังไงครับ ตอนตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรเงี้ย
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงแบบสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดีลเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองพลอยว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ไม่ได้งานเยอะมันขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกเนี้ยชั่วคราวไปได้ก่อนณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมามามาดูแลได้ง่ายๆ
อืม
ใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอยพลอยให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่พลอยไม่อยากแบบที่ผ่านมามันมันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมกับตัวการให้ใจกับการไว้ใจคนที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
หลังจากนี้
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกเนาะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พออะนานๆไปมันอยู่มันมันผูกพันเนาะมันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วอะ
วันนี้พัตเตอร์กับ
สองกับแพรวา
พัตเตอร์แพรวา
วันนี้แพรวาออกมาอีก
เหลือเหลือ
เหลือแพนเค้ก
แม่เป้ยยังไม่ออกมา
เหลือเหลือติชา
ตีซ่า
ติชาแพท
ติชา ลิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่ชินประกาศไปแล้ว
ชินประกาศแล้ว
อ่าก็เหลือติชาลิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed Instagram ได้เลยค่ะ
พลอยคะอย่างหลาย ๆ คนเขาก็จะยังสงสัยว่าจะเกี่ยวพันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าวล่าสุดไหม
คนเดียวกัน
เรื่องเดียวกันไหมหมายถึงว่า
ไม่ไม่
ฮะ
เป็นเรื่องเดียวกันไหม
ที่ชื่อคุณ
เรื่องสอดคล้องกันไหม
มันเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวอะไรอะ
ที่
ไม่รู้เขาเขาโยง
ที่เขาไปแจ้งความอ่า
หลายคนก็โยง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตามคืออะไรอะ
มีนักเรียนหลายคนเขาบอก
เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่าก่อนอะไร
คือน้องๆนักแสดงไปแจ้งความที่แซม
มีนักร้อง แจ้งความ เรื่อง
เออคุกคาม
ลวนลาม
นักแสดงในสังกัด
อ้าวอันนี้ไม่รู้แล้ว
คนเขาก็เลยโยงว่าเอ๊ะมันมันเกี่ยว
คนก็เลยเอามาโยงว่าใช่กรณีไหม
เกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวเนื่องกันไหม
จริง ๆมันคนละเรื่องกันไหม
ว่าโน้ตว่าโน้ตไปลลวนลามเด็กด้วยเหรอ
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บ้าอันนี้ไม่เกี่ยว
จริงๆไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จริงๆ
ไม่เกี่ยว
กันเนาะ
ไม่เกี่ยว
กัน
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะว่าเขาคือมันเป็นเราพวกเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ